สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักแคทนะครับ น้องเหมียวนะครับ ไซส์กำลังเหมาะนะครับ ครับ พี่ๆหลายท่านนะครับ ทักกันมาว่าอยากเห็น เก้าห้าศูนย์ นะครับ อ่า วันนี้มาแล้วนะครับ แคท เก้าห้าศูนย์ เค นะครับ ใหม่ๆกันเลยนะครับ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่เคยใช้ในไทย เดี๋ยวเราลองเปิดฝาเครื่องกันดูนะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเราเร่งนิดนึงนะครับ อ่า เครื่องนะครับ ก็ตัวนี้หกสูบนะครับ หกสูบเทอร์โบ อ่า นี่ครับ สภาพเดิมๆนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมนะครับคือรถมันสดมากครับ ตัวนี้ก็ปีผลิตอยู่ สองพันสิบหก นะครับ แคท เก้าห้าศูนย์ เค นะครับ นี่ครับ ฝาหลังนี่เปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เปิดด้วยระบบปั่นด้วยไฮดรอลิกนะครับ ใช้ไฟฟ้าสวิตช์ไฟฟ้าสั่งนะครับ ใช้ง่ายนะครับรุ่นนี้ครับ ก็นี่ครับยางนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ เดิมๆนี่ครับ เครื่องอีกฝั่งนะครับ นี่สภาพแห้งๆสดๆกันเลยนะครับ อ่า ปิดไปครับ ก็ตัวนี้นะครับ ขนาดก็จะอยู่เท่าๆโคมาโซนะครับ ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ นะครับ นี่ครับ ช่วงล่างนะครับ พุทเพาสภาพแห้งๆกันเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อตัวสีสันนะครับ ชุดเกียร์นะครับ นี่ สวยนะครับ ก็เป็นรถที่ว่าถือว่าสดนะครับ ลองลองจากมือหนึ่งนะครับ สภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น K นะครับ เก้าห้าศูนย์ เค ของ แคท นะครับ ปีผลิตก็จะอยู่ที่ สองพันสิบหก นะครับ ก็สภาพแห้งๆนะครับ ระบบไฮดรอลิกแห้งดีนะครับ นี่ครับ ปุ้งกี่มีเป็นของ แคท เลยนะครับ เดิมๆติดรถมานะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบไฮดรอลิก ระบบยกใช้งานได้ดีนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ อ่า นี่ครับ เอวนะครับ สภาพชุดเกียร์นะครับ แห้งๆกันเลยนะครับ รถนำเข้าแท้นะครับ ไม่เคยใช้ในไทย อ่า เดี๋ยวเราปิดฝากันนะครับ นี่ครับปิดกันง่ายๆนะครับ ใช้แค่เพียงปลายนิ้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันต่อนะครับ นี่ครับภายในหัวเก๋งภายในห้องคนขับนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้เป็นเบาะโช้คแล้วนะครับ นี่ สภาพสวยนะครับเบาะเดิมๆ control สั้นน้ำมันนะครับ นี่ระบบเกียร์นะครับ ก็จะเดินหน้าสี่ถอยหลังสี่นะครับ อ่านี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ใช้ง่ายๆเดิมๆนะครับ นี่ครับมีกล้องมองหลังนะครับม่านบังแดดระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงครบเลยนะครับ ฝาขาวสะอาดนะครับ นี่ครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับ CAT เก้าห้าศูนย์ เค นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับปี สองพันสิบหก นี้นะครับ ครับสนใจสอบถามนะครับเพิ่มเติมโทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม นะครับ สามารถขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ